เดี๋ยวจะพามาดู เครื่องสูบน้ำ Honda นะแท้ปลอมนะครับ รุ่นนี้นะครับWB นะ30 XT นะรุ่นนี้นะอันนี้เพิ่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะครับว่าให้สังเกตจุดไหนนะเป็นยังไงนะครับ ในกรณีที่ถ้าเราไปซื้อที่ร้านนะใหม่ๆเลยนะครับ ก็เขาก็จะให้ดูตรวจสอบหมายเลขตรงนี้นะครับ หมายเลขเครื่องหมายเลขโครงนะครับตรงนี้นะตรงนี้นะ หมายเลขเครื่อง หมายเลขเครื่องก็ตรงนี้นะ หมายเลขโครงก็จะ อยู่ตรงนี้นะเราให้มันตรงกับกล่องนะนี่ก็หมายความว่ามัน ถูกต้องนะไม่ได้ไปสับกล่องมานะ แล้วก็ถ้าเราไปซื้อของใหม่มานะหรือว่าเราไปซื้อต่อจากคนที่ เขาจะขายต่อนะถ้าเขาซื้อมาเองนะ มันจะต้องมีคู่มือนะมีรับใบรับประกันนะอันนี้รับประกัน2 ปีเนาะ แล้วก็ อุปกรณ์ก็จะมีเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเนาะอุปกรณ์ก็ที่เขาให้มาก็จะมีนะมีหัวกะโหลกนะฮะ แล้วก็มีตัว สวมท่อนะ สองอันเนาะ แล้วก็จะมี สายรัดนะ มีสายรัดแล้วก็จะมีตัวถอด หัวเทียนนะ ไหนไม่รู้นะขานไปก่อนนะไม่ใช่สาระสำคัญเนาะ ก็มันไล่ดูเครื่องเลยนะครับเครื่อง Honda รุ่นนี้นะ มันจะมีรุ่นนี้เขาผลิตในไทยนะรุ่นนี้นะ GB นะ มันจะมีรุ่นผลิตในจีนมันจะเป็น W อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะดูตัวนี้แล้วกันเนาะ เริ่มจากด้านนี้นะครับท่านผู้ชมนะ จุดสังเกตจุดแรกเลยนะเอาเริ่มจากตรงนี้นะ ป้ายสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะมันจะเขียนว่า Honda นะแล้วก็จะมี นะฮะคือมันจะเป็นสะท้อนแสงเนาะเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ย ประมาณนี้นะเนี่ยนะ ถ้าป้ายตรงนี้หายก็ อาจจะเป็นที่สงสัยได้นะ มันไม่หายหรอกตรงนี้มันจะติดถาวรแหละ นะ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมา ดูสีดูน็อตนะ มันจะมีน็อตสีแต้มอยู่ตรงนี้นะเนี่ยนะ หัวน็อตสองตัวตรงนี้มีสีแต้มอยู่นะเนี่ยนะ แล้วก็ไอ้ตรงล็อกสายไฟตรงนี้มีสีแต้มอยู่นะ ก็ อันนี้ดูเพื่อว่านะเผื่อว่านะ มีการถอดซ่อมนะมีการถอดซ่อมนะ เพราะว่าถ้าเครื่องมือสองเนี่ยถ้าเกิดเราไปเจอเครื่องแท้ก็จริงนะแต่ถ้ามีการถอดหรือซ่อมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาซ่อมอะไรยังไงนะไปใส่อะไรปลอมอะไรเทียมนะ คือเครื่องเหมือนจะใช้งานหนักอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้ายังไม่เคยถอดนะ ก็อาจจะมีสีนะแต่ว่าถ้าใช้ไปนานๆสีอาจจะลอกก็ได้นะก็ต้องเกตดูหัวน็อตแล้วกันเนาะ หัวน็อตหัวเหลี่ยมน็อตเนี่ยมันมีรอยขัดไหมนะ เราก็จะได้มั่นใจว่าเครื่องยังไม่ได้ซ่อมไม่ได้รื้อนะ ก็คือถ้าในกรณีที่รื้อเนี่ยนะอะไรข้างในนะมันเทียบได้นะของแท้ของเทียมนะอาจจะลูกสูบอาจจะแหวนอะไรอย่างนี้นะ อาจจะมีการไปใส่อะไรมาก็ไม่รู้อย่างนี้นะเราก็นะถ้าของแท้เลยนะยังไม่เคยซ่อมมันก็จะเนี่ยมันก็จะทนนะ ต่อมานะครับต่อมานะดูฝั่งนี้นะผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายน้ำมันใส่น้ำมันเครื่องนะ หมุนออกมามันก็จะ มีตัวก้านวัดอยู่นะ มีก้านวัดอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะเขียนตัวหนังสือไว้เนี่ยนะ อันนี้คือฝาน้ำมันนะอย่างนี้นะ ของแท้นะเนี่ยของแท้ติดตัวมาเลยนะ ก็ลองไปเทียบดูกันผมไม่อ่านนะอ่านไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำมันเครื่องมันมีสองข้างนะครับ ข้างนี้แล้วก็ข้างฝั่งนู้นนะอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวไล่ไปนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะตรงนี้เนาะ หัวน็อตก็จะมีสีแต้มนะอันนี้แต้มผมไม่แน่ใจว่าแต้มเพื่ออะไรนะเหลืองๆเนาะ ทางนี้นะทางนี้หมดแล้วนะ ถังน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเว้าๆอย่างเงี้ยนะ นี่นะ แล้วก็ไล่มาไล่มานะไล่ไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายก็ดูแล้วนะเทียบ ดูนะเนี่ยนะ เนี่ยต้องประมาณนี้นะตัวเลขตัวหนังสือประมาณนี้นะค่าอะไรเนี่ย7อะไรเนี่ยนะ 7.5อะไร23อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปั๊มแท้ติดตัวมานะก็จะสังเกตประมาณนี้นะ <coughs> ไล่ไปเรื่อยๆนะ อันนี้รอยเชื่อมตรงนี้นะ <laughs> ดูให้ละเอียดเลยนะเนี่ยรอยเชื่อมนะ ของแท้นะเนี่ยของแท้ติดตัวมานะรอยเชื่อมก็จะประมาณนี้นะ เพื่อไปเอาโครงอันอื่นมาใส่เนาะ <laughs> โครงแท้มันก็แต่ว่ามันมีเลขอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละนะดูเลขเอานะ แต่ถ้าเราไปซื้อมือสองมามันก็ไม่มีของเทียบเนาะก็นั่นแหละ ก็จะให้ดูอีกทีนะดูตัวเลขนะไม่ได้ดูตัวเลขเลยนะเนี่ยนะ ดูหมายเลขนะหมายเลขเครื่องนะเนี่ย เนี่ย ไอ้รุ่นนี้นะรุ่นนี้นะเนี่ยนะรุ่นอื่นไม่แน่ใจนะแต่รุ่นนี้นะ WB 30 XT นะ เนี่ยตัวหนังสือมันตัวเลขมันจะประมาณนี้นะครับมันจะเขียนตัวนี้นะไอ้ตัวนี้จะเหมือนกันหมดทุกเครื่องนะครับเนี่ยตัวนี้นะ ไอ้คือเลขตัวนี้นะครับยี่ห้ออื่นมันก็มีเหมือนกันนะครับ เขียนเหมือนกันแต่ว่าตัวหนังสืออาจจะตัวเลขตัวหนังสืออาจจะต่างกันนะบางยี่ห้อมันจะเขียนตัวใหญ่มากนะครับบางยี่ห้อก็จะตัวเลขนะ แต่ Honda ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเหมือนกันนะครับ เนี่ย เนี่ยถ้าเป็นเขียนแบบอื่นไม่ใช่ยี่ห้อ Honda นะครับอาจจะเป็นเสื้อยี่ห้ออื่นเอามาใส่นะ นี่ครับจะเขียน A Y 2 X นะดูตัว X นะตัว X ก็จะเป็นประมาณนี้นะเหมือนรูปคนนะ เนี่ยประมาณนี้นะ มันจะเป็นเหมือนตอกนะเหมือนเลขตอกนะเป็น เป็นไข่ปลานะเป็นเหมือนไข่ปลาอย่างเงี้ยนะถ้าขยายดูนะ ประมาณนี้นะตัวนี้นะ แล้วก็ไอ้เลขไอ้ทั้งตัว เนี่ยพยัญชนะตรงนี้นะ มันจะเขียนเหมือนกันนะตรงนี้นะตรงนี้นะเหมือนกันนะ G G C B R T ตรงนี้นะจะเหมือนกันทุกเครื่องนะ ส่วนในตัวเลขตัวนี้มันจะต่างกันนะ มันก็จะไล่ไปว่าเครื่องผลิต ตัวไหนนะตัวนี้อาจจะต่างกันนะ ไม่เหมือนกันนะตัวนี้นะโอเคนะตัวหนังสือดูนะ เวลา ไปซื้อของ มือสองก็ต้องดูตรงนี้นะ เหมือนกันไหมเขียนเหมือนกันไหมนะ ดูนะประมาณนี้นะ โอเคแล้วก็ หมดแล้วมั้งทางนี้เนาะอันนี้ก็ไล่มา ตรงนี้ก็จะเป็นท่อ3 นิ้วนะ รุ่นนี้นะรุ่นนี้ถ้า30เป็น3 นิ้วนะถ้า2 นิ้วมันจะเป็น20นะ นี่ตรง โอเคหมุนหมุนหมุนไป ดูให้รอบๆเลยนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะปั๊มนะ ก็จะเขียน Honda นะตัวนูนนะตอกเลยอันนี้ชัดเจนนะปลอมไม่ได้นะตัวนี้นะ ข้างในก็อันนี้รูน้ำ อันนี้รูน้ำเข้านะรูน้ำเข้านะ รูน้ำเข้านะมันจะมีฝาปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย เวลาเราจะใช้งานใช่ไหมเราก็ให้เติมน้ำตรงนี้ใช่ไหม เติมน้ำตรงนี้น้ำมันก็จะเต็มนะ น้ำมันเต็มมันยังไม่ไหลออกนะมันจะเต็มอยู่นี้นี่นะเราใส่ท่อเข้าไปใช่ไหม มันจะน้ำมันจะไม่ออกไหลตามท่อนะถ้าไหลตามท่อมันจะเติมไม่เต็มสักครั้งทักทีนะมันจะเติม <laughs> มันจะมีฝาปิดตรงนี้นะเนี่ย พอเราเติมเต็มแล้วพอปิดเครื่องมันก็จะดูดน้ำฝาก็จะเปิดนะนะ อันนี้ก็น้ำเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะประมาณคู่ถังหนึ่งนะคือคู่ถังก็เต็มแล้วมั้งเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นรูถ่ายน้ำอะไรนะเขียนประมาณนี้นะ ก็ผิวก็เนียนอยู่นะ แต่ว่าตัวนี้มันดูง่ายอยู่นะเพราะว่ามันมีตาตรงนี้เนาะ แต่ว่าข้างในมันก็ ข้างในมันจะเป็น ถ้ามันมีการซ่อมมันรั่วมันอะไรก็มันก็ดูยากนะข้างในเนาะ ไอตัวเสื้อมันก็ดูง่ายแต่ข้างในก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอพวกใบพงใบพัดมันนะมันอาจจะใช้ไปนานๆอาจจะแตกอาจจะเปลี่ยนอันใหม่ถ้ามือสองนะพูดถึงมือสองนะ ตรงนี้นะมานี่มานี่ มานี่ให้ดูนั่นเลยนะเอาละเอียดเลยนะ ทางนี้นะทางนี้ก็เนี่ยดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะนี่ อันนี้มันจะเป็น สติ๊กเกอร์น่า จะทนน้ำได้เนาะน่าจะติดอยู่ถาวรแหละนะ โดนน้ำไม่น่าจะลอกหรอกนะน่าจะอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้นะที่สำคัญเลยตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะไปตรงกับกล่องนั่นแหละเนาะ ที่ผมบอกนะตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีกล่องมันก็ไปหาตัวเทียบไม่ได้นะแต่มันก็จะเขียนประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะดูเลยนะเนี่ยให้ดูนะนานๆนะก๊อปไว้นะเนี่ย อะไรเนี่ย model in Thailand นะ ใช่ป่ะ Make in Thailand อ่านไม่ออก <laughs> เนี่ยประมาณนี้นะไทยฮอนด้าประมาณนี้นะ โครงมันนะ แต่ว่ามันไม่ได้ว่าหมายเลขเนี่ยมันไม่ใช่ไปตรงกับเครื่องนะครับไม่เหมือนกันนะ ถ้าไปสับโครงมาก็ดูไม่รู้เรื่องเราแต่ว่าเนี่ยนะโครงแท้มันก็จะประมาณนี้นะ สติ๊กเกอร์ถามว่าลอกได้ไหมนะ ก็ไม่น่าจะได้หรอกนะลอกมันน่าจะขาดนะ ลอกไม่ได้นะ ลอกแล้วก็ติดคืนไม่ได้นะ ก็สังเกตดูแล้วกันนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นโครงแท้นะ มาดูต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียนะท่อไอเสียก็ยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยนะ ถ้าเขาบอกว่ายังไม่เคยใช้งานนะก็ดูนะมันจะมีสีติดอยู่นะตรงนี้นะ ก็น่าจะมีทุกเครื่องนะเนี่ย ถ้าใช้งานก็มันก็จะร้อนนะสีก็เนี่ยจะหลุดนะ <laughs> ดูง่ายๆนะ แต่ว่าอันนี้ก็ติดเครื่องไปแล้วรอบหนึ่งนะติดแป๊บหนึ่งนะจากร้านเขาติดให้ดูนะมันก็ยังไม่ออกนะ แต่ถ้าใช้งานไปนานๆก็หลุดแน่นอนนะสีนะ นี่นะอันนี้ฝาครอบมันนะ ฝาครอบก็จะเป็นประมาณนี้นะมีรูปมือนะ นี่ประมาณนี้นะ ฝาครอบแท้มันเนาะ ผมให้ดูละเอียดละเอียดเลยเนาะ แล้วก็ไอ้น็อตนะหัวน็อตตรงนี้นะมีสีนะนี่นะ คอท่อตรงนี้นะมีสีนะ เนี่ยสังเกตดูนะมันสำคัญยังไงนะก็คือถ้ามีการถอดหรือนะสีพวกนี้ก็จะหายนะ นั่นแหละนะถ้าถอดหรือถ้าเขาซ่อมมาดีนะเครื่องมีปัญหาแล้วซ่อมนั่นแหละเราก็เสี่ยงเอาว่าเขาซ่อมมายังไงนะ เนี่ย แล้วก็เนี่ย นะข้างใน ก็จะมีสีแต้มประมาณนี้ ไอ้พวกนี้มันน่าจะแต้มทุกเครื่องแหละ ผมว่านะ สีเนี่ยหัวน็อตเนี่ย แต่ว่าถามว่ามันอยู่ถาวรไหมมันก็ไม่อยู่หรอกนะอาจจะหลุดนะสังเกตดูว่าเหลี่ยมน็อตนะมีการขันมีการถอดนะ อันนี้นะอันนี้ก็หัวเทียน สายหัวเทียนนะ แล้วก็น็อตตรงนี้ก็มีสีนะมีสีติดอยู่ตรงเหลี่ยมตรงนี้นะ อันนี้ก็ มีสีอยู่ตรงกลางอันนี้ตรงขอบไม่มีนะอันนี้ก็ถ้าถอดก็สีไม่หลุดนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะ ตัวนี้จะมีสีส้มๆเลยนะ เนี่ยแล้วมันก็จะ ไหลลงมาใส่เกลียวตรงนี้นะถ้าเราไปหมุนนะ สีอาจจะหลุดได้นะเนี่ยตรงนี้ถ้าเราไปหมุนออกนะ แต่ตรงนี้มันก็อาจจะมีการถอดบ่อยได้ตรงนี้นะ ก็คือมันเป็นช่วงที่คาร์บูเรเตอร์อยู่นะ อาจจะล้างคาบูก็ได้นะถ้าเครื่องเก่านะอาจจะถอดล้างก็ได้มันอยู่ตรงนี้นะมันเป็นตัวบังคับเกี่ยวกับสายคันเร่งเนาะ ที่สำคัญเลยก็ ไอ้ตัวนี้มั่งข้างในมั้ง อันนี้น่าจะรื้อเครื่องลงเลยนะเนี่ย เห็นไหมสีเหลืองๆตรงนี้สองอันตรงนี้นะ ถ้าสีหายก็แสดงว่ารอยถอดนะจ๊ะ นี่ก็นี่นะ ฝา วาล์วฝาเครื่องนะ อันนี้เขียนอย่างนี้นะ นี่ ข้างล่างนะข้างล่าง ข้างล่างจะมีตัวนี้นะ ตัวนี้เห็นไหมผมบอกว่ามีสองฝั่งนะที่เติมน้ำมันเครื่องนะ เนี่ย ฝั่งนี้มันหมุนออกมามันไม่มีตัววัดนะตัวนี้นะ เนี่ย เติมน้ำมันเครื่องก็ใส่ให้มันเนี่ยนะให้มันเห็นไหมมันถ้ามันล้นมาตรงนี้ก็เนี่ยแค่นี้ก็พอนะครับ ใส่สองข้างนะจ๊ะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะใส่สองข้างทำไม <laughs> คนละห้องนะมันอาจจะอยู่คนละห้องหรือเปล่านะ ตอนแรกเข้าใจว่ามันอยู่ฝั่งนู้นนั่นเดียวนะ พอหมุนไปหมุนมาเอามาเจอฝั่งนี้ เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นน้ำมันเครื่องตรงนี้นะ ในคู่มือไม่บอกนะครับ เขาบอกเฉพาะฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ไม่มีลูกศรชี้บอกเลยว่ามันคืออะไรนะ ผมก็ไม่ได้เติมเองนะเนี่ยทางร้านก็เติมให้นะ แล้วก็จะมีที่ถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้อีกนะมีสองฝั่งนะมีที่เติมที่ถ่ายฝั่งข้างโน้นนะ ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องไปสังเกตอะไรมากนะ ของแท้ของเทียมก็ไม่ต้องมีปัญหาอะไรตรงนี้นะอะไรก็ได้นะ แล้วก็มาคาบูเตอร์นะจ๊ะคาบูสำคัญเลยก็คือคาบูนะ <laughs> คาบูนี่แหละตัวนั่นเลยหัวใจเลยนะครับคาบูนะนี่นะของแท้นะ ของแท้ก็จะนี่นะเขียนอย่างนี้นะเนี่ยนะ มันจะคล้ายๆของรถมอเตอร์ไซค์เลยนะเนี่ย นะตัว KE เนี่ยตัวเนี้ยนะเนี่ย อ่านเอาเองแล้วกันเนาะนี่นะ ยี่ห้อนี้เลยนะคาบูนะของแท้มันนะถ้าไม่เขียนอย่างนี้ก็ โดนสับมาแล้วนะเนี่ยนะ นี่คือคาบูของแท้ติดตัวนะก็มี มันมีหมายเลขอะไรอยู่ตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยใช่ไหมยังไม่เคยซ่อมก็สีติดอยู่เลยนะ ไอ้ตรงนี้นะตรงนี้นะถ้าท่านจะดูนะท่านถอดต้องถอดนี้ออกนะ อันนี้ถอดมากองถึงจะเห็นนะไม่งั้นมันจะไม่เห็นนะมันจะปิดอยู่ตรงนี้นะ มันก็ถอดไม่ยากหรอกเวลาถ้าเราไปซื้อมือสองนะก็ถอดดูนะ ซื้อมือสองสำคัญเลยคือมันอาจจะแท้แหละแต่ว่า เครื่องอาจจะโดนซ่อมมานะก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาซ่อมเนี่ยมันก็อย่างที่บอกนะอะไรมันมีอะไรแท้อะไรปลอมอะไรเทียบมันหลายเกรดนะฮะ ใส่อันนี้ ใส่ไว้ตรงนี้นะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะ ไส้กรองออก ดูไส้กรองแล้วกันเนาะ ตัวไส้กรองก็จะประมาณนี้เนาะ มันจะเปียกๆมันเป็นมันๆนะ ใส่น้ำมันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็จะมีฟองตรงนี้นะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะของแท้ก็ ถ้ามันเปลี่ยนใหม่ก็ต้องไปซื้อทั้งของศูนย์มันละมั่งเนาะมันหรือว่าเทียบได้ไม่แน่ใจนะเนี่ยมันฟองน้ำมันนะประมาณนี้นะ <laughs> เนี่ย โอเคอ่ะ นี่ก็จะมีเลขตรงนี้นะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันทุกเครื่องหรือเปล่านะเลขนะตัว A ตัวอะไรนะ31อะไรนะประมาณ ดู เปรียบเทียบเอาเนาะ ประมาณเนี้ย นี่ก็ลองทักมาถามก็ได้นะถ้าท่านเห็นตรงไหนมันไม่ชัดหรือว่าผมถ่ายข้ามมาก็ทักมาได้นะ จะบอกให้เลยนะอันนี้ของแท้แน่นอนนะจ๊ะ เอาให้ละเอียดเลยเนาะยังไงอีก มันก็ ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว นี่ก็ หัวเทียนนะหัวเทียนก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่ากับไอ้ตัวรถหรือเปล่ามอไซค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถอด มา นี่ หัวเทียนมันก็จะปลายหัวเทียนจะมีนี่แปะอยู่ด้วยนะ <laughs> มีปอกนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเกลียวหมุนไม่แน่ใจหรือเปล่านะปอกนะถ้าไม่มีปอกมันก็จะเป็นเหมือนมันจะเป็นเขี้ยวๆมันจะหลวมนะแต่เข้าไปอาจจะหลวมได้นะ เนี่ยหัวเทียนอะไรนะ หัวเทียนอะไรมาด้วยนะ S39 อะไรเนี่ยนะประมาณนี้นะ หัวเทียนติดตัวมันมานะ โอเค ไปเดินทางต่อนะ เดินทางต่อมานี้มานี้ มานี้ อันนี้ก็ อันนี้จะเป็นอันนี้ผมยัง ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวนะ คือผมยังไม่ได้ศึกษาว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับคันเร่งอะไรบ้างนะ จะให้ดูว่าสังเกตเฉยๆนะ ส่วนการ เปิดใช้งาน ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแล้วกันไม่ยากหรอกนะ ตรงนี้ก็มาดูนะ เอาให้ ดูอะไรดีนะ อันนี้ก็ฝา ฝาก็จะเขียนประมาณนี้นะ แต่ว่าบางเครื่องถ้าเครื่องเก่าๆนะเครื่องเก่าๆฝาอาจจะหายก็ได้นะฝาอาจจะ ไม่อยู่แล้วนะ <laughs> บางทีมันดึงสายข้างในมันหลุดเชือกหลุดก็อาจจะไม่มีนะ ก็ใช้ก็ตรงนี้ก็ ฝาอย่างนี้ จากบอ <laughs> นี่ เนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นโชคนะโชคน้ำมันตรงนี้นะ เป็นโชคน้ำมัน ตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นคันเร่งว่าไม่แน่ ใช่อันนี้เป็นคันเร่งนะจ๊ะ นี่เป็นคันเร่งอันนี้เป็นน้ำมันอันนี้มันคืออะไรวะ ไม่รู้ยังไม่รู้อันนี้ก็จะมีสปริงเกลียวอยู่ข้างในนะ มัน ตัวเร่งไม่แน่ใจสองอันเนี้ยนะไม่ได้ ผ่านไปนะ ผ่านไป ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรสังเกตเท่าไหร่นะ น็อตตัวนี้ไม่มีนะจ๊ะ <laughs> มีตรงนี้นะตรงนี้ไม่มีน็อตนะจ๊ะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีน็อตนะครับไม่ใช่ว่าน็อตหายนะ <laughs> มันไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีฮะ มันน่าจะมี4ตัวแล้วมั้งน็อต มี3ตัวนะ น็อตยึดฝานี่มี3ตัวนะ มี3ตัวแล้วมันมีอยู่ครับ มีอยู่5รูมา น็อตมีรู5รูแต่มีน็อต3ตัว <laughs> ถ้ามีน็อต5ตัวก็ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> โอเคนะ ครบรอบแล้วนะครับครบรอบแล้ว ก็ประมาณนี้นะ ข้อสังเกตนะจุดสังเกตนะเปรียบเทียบนะครับ ของแท้ของเทียม โอเคนะครับ ก็ทักได้นะทักถามได้นะอยากดูตรงไหนนะเปรียบเทียบดูนะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปสูบน้ำนะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูทีว่า มันประมาณไหนนะ